ช่วงนี้เด็กป่วยกันฉ่ำไหนจะเป็น อาร์ เอส วี ไหนจะ เอช เอ็ม พี วี นะคะเนาะพอหลังจากที่หายป่วยแล้วนะคะ อาการน้ำมูกก็ยังมีอยู่นะคะ ดังนั้นคือการล้างจมูกให้ลูกนะคะ หรือว่าการใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกก็ยังคงมีประโยชน์นะคะ เพื่อช่วยบรรเทาเรื่องของน้ำมูกลูกได้ และที่ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกนะคะ ลูกครืดคราดดูแลใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะเนาะใช้งานง่ายเพียงแค่เปิดแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปที่รูจมูกลูกแล้วก็กดพ่นฟึดแค่นั้นฝอยละอองน้ำเกลือจะเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะฝอยละอองนุ่มละมุนไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักไม่ทำให้ลูกตกใจแล้วก็เป็นน้ำเกลือนะคะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ก็คือเป็นน้ำเกลือเกรดทางการแพทย์ ดังนั้น baby นะคะอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปใช้ได้ และพ่นจมูกให้ลูกเวลาที่ลูกมีอาการนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้ น้ำเกลือส่วนเกินหรือว่าน้ำมูกที่ไหลตกออกมานะคะ ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือซับออกอย่างเบามือทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับออกอย่างเบามือแบบนี้นะคะทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลืออ่อนโยนปลอดภัยนะคะ เช็ดใบหน้าแล้วก็รอบจมูกลูกได้ไม่ทำให้เยื่อบุจมูกลูกอักเสบแต่อย่างใดลูกมีน้ำมูกเป็นหวัดหายใจครืดคราดเมื่อไหร่มีสเปรย์น้ำเกลือนะคะ ติดบ้านไว้นะคะ หยิบจับพ่นใช้ลูกหายใจโล่งนะคะ พิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ